ดังได้กล่าวมาแต่ต้นแล้วว่าการศึกษาปฏิจจสมุปบาทนั้นมีพุทธประสงค์เพื่อถอนความเห็นผิดในเรื่องอัตตาตัวตน ฉะนั้นไม่ว่าจะศึกษาปฏิจจสมุปบาทแบบตีความยืดยาวคล่อมสามชาติหรือศึกษาแบบลัดสั้นชาติเดียวหรือขณะจิตเดียว ถ้าศึกษาแล้วยังมีความเห็นผิดว่าตนเป็นขันธ์ห้าบ้างเห็นตนมีขันธ์ห้าบ้าง เห็นขันธ์ห้าในตนบ้างหรือเห็นตนในขันธ์ห้าบ้างก็นับว่าเป็นผู้ล้มเหลวในการศึกษาปฏิจจสมุปบาท ในทางตรงข้ามถ้าศึกษาปฏิจจสมุปบาทแล้วไม่ว่าจะศึกษาปฏิจจสมุปบาทแบบตีความยืดยาวคล่อมสามชาติหรือศึกษาแบบลัดสั้นชาติเดียวหรือขณะจิตเดียว ถ้าศึกษาแล้วไม่เห็นตนเป็นหรือตนมีในที่ไหนๆทั้งในขันธ์ห้าและนอกขันธ์ห้าก็นับว่าสำเร็จประโยชน์เบื้องต้นของการศึกษาปฏิจจสมุปบาทแล้ว ประโยชน์ในเบื้องต้นของการศึกษาปฏิจจสมุปบาท คือการละสักกายทิฏฐิ ส่วนประโยชน์เบื้องสูงคือบรรลุอรหันต์ดังที่พระศาสดากับพระสารีบุตรได้ปุจฉาวิสัชนาเรื่องปฏิจจสมุปบาทความว่า ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธออย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรท่านรู้อย่างไรเห็นอยู่อย่างไร จึงพยากรณ์อรหัตผลว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจที่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีก เธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ชาติมีสิ่งใดเป็นเหตุ เมื่อชาติสิ้นเพราะความสิ้นแห่งเหตุนั้น ข้าพเจ้ารู้ว่าชาติสิ้นแล้วจึงรู้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรก็ชาติมีอะไรเป็นเหตุให้เกิดมีอะไรเป็นสิ่งก่อให้เกิดมีอะไรเป็นกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดเล่า เธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่าดูก่อนท่านทั้งหลายชาติมีภพเป็นเหตุให้เกิดมีภพเป็นสิ่งก่อให้เกิดมีภพเป็นกำเนิดมีภพเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร ก็ภพเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดมีอะไรเป็นสิ่งก่อให้เกิดมีอะไรเป็นกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิด เธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้น ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ภพมีอุปาทานเป็นเหตุให้เกิดมีอุปาทานเป็นสิ่งก่อให้เกิด มีอุปาทานเป็นกำเนิด มีอุปาทานเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร ก็อุปาทานเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นสิ่งก่อให้เกิดมีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายอุปาทานมีตัณหาเป็นเหตุให้เกิดมีตัณหาเป็นสิ่งก่อให้เกิดมีตัณหาเป็นกำเนิด มีตัณหาเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร ก็ตัณหาเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดมีอะไรเป็นสิ่งก่อให้เกิด มีอะไรเป็นกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิด เธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายตัณหามีเวทนาเป็นเหตุให้เกิดมีตัณหาเป็นสิ่งก่อให้เกิดมีตัณหาเป็นกำเนิด มีตัณหาเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร ก็เวทนาเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดมีอะไรเป็นสิ่งก่อให้เกิด มีอะไรเป็นกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิด เธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย เวทนามีผัสสะเป็นเหตุให้เกิดมีผัสสะเป็นสิ่งก่อให้เกิดมีผัสสะเป็นกำเนิด มีผัสสะเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรเมื่อท่านรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรนันทิจึงไม่เข้าไปตั้งอยู่ในเวทนาทั้งหลาย เธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายเวทนามีอยู่สามอย่างคือสุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าเวทนาทั้งสามอย่างนั้นเป็นของไม่เที่ยง สิ่งใดเป็นของไม่เที่ยงสิ่งนั้นล้วนเป็นทุกข์ เพราะรู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้นันทิจึงไม่เข้าไปตั้งอยู่ในเวทนาทั้งหลาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ถูกแล้วถูกแล้วสารีบุตร ปริยายที่เธอกล่าวนี้ก็เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งเนื้อความนั่นแหละ แต่โดยย่อว่าเวทนาใดๆก็ตามเวทนานั้นทั้งหมดย่อมถึงการประชุมลงในความทุกข์ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตรเพราะอาศัยวิโมกข์อย่างไหน ท่านจึงพยากรณ์อรหัตผลว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีก เธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย เพราะอาศัยอัจฉตวิโมกข์ เพราะความสิ้นไปแห่งอุปาทานทั้งปวง เราจึงเป็นผู้มีสติอยู่ในลักษณะที่อาสวะทั้งหลายจะไหลไปตามไม่ได้ อันหนึ่งเราย่อมไม่ดูหมิ่นซึ่งตนเองด้วย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ถูกแล้วถูกแล้วสารีบุตรปริยายที่เธอกล่าวนี้ก็เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งเนื้อความนั่นแหละ แต่โดยย่อว่า ข้าพเจ้าไม่ข้องใจในอาสวะทั้งหลายที่พระสมณะกล่าวแล้วและข้าพเจ้าไม่ลังเลสงสัยว่าอาสวะทั้งหลายเหล่านั้นข้าพเจ้าละแล้วหรือยัง พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นตรัสอย่างนี้แล้วเสด็จลุกจากอาสนะเข้าสู่วิหารที่ประทับส่วนพระองค์ คำว่าอัจฉตวิโมกข์คือความพ้นวิเศษในภายใน โดยเหตุที่นันทิหรือตัณหาไม่เข้าไปตั้งอยู่ในเวทนา จิตจึงพ้นจากความทุกข์ อันจะพึงเกิดจากเวทนาในภายในในขณะนั้น อธิบายว่าเมื่อไม่มีตัณหาหรือนันทิ ก็ย่อมไม่มีอุปาทาน เมื่อไม่มีอุปาทานก็ไม่เป็นทุกข์ อาการอย่างนี้เรียกว่าอัจฉตวิโมกข์ ใช้เป็นเครื่องวัดในการพยากรณ์อรหัตผลว่ามีจริงหรือไม่ จากบทธรรมที่กล่าวมา เราย่อมแลเห็นด้วยปัญญาว่า ไม่ว่าปฏิจจสมุปบาทจะเป็นธรรมที่ลึกซึ้งยากแก่การเข้าใจอย่างไร แต่ปฏิจจสมุปบาทก็เป็นธรรมที่มีเสน่ห์ มีประโยชน์ควรแก่การศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะต้องใช้เวลาศึกษานานกี่เดือนกี่ปีก็ตาม เพราะปฏิจจสมุปบาทเป็นยิ่งกว่าทางลัดในการดับทุกข์ เป็นยิ่งกว่าทางลัดในการบรรลุธรรม และเป็นยิ่งกว่าทางลัดในการออกจากสังสารวัฏ